วันนี้คุณคริปเปอร์อยู่กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
ใช่ creeper อยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยทำยังไงดี
นั่นน่ะดิเราจะทำยังไงกันดีถ้า creeper เยอะแบบนี้เราจะออกไปข้างนอกลำบากมากเลยนะ
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนพี่ฝนมีความคิดบางอย่างนะ
ความคิดอะไรอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ถ้าเรามีปุ๊กปิ๊กแล้วก็รับรองได้เลยว่า creeper จะต้องไม่เข้ามาแน่นอน
เรื่องนั้นก็ถูกนะแต่เราจะไปตามหาปุ๊กปิ๊กได้จากที่ไหนกันล่ะ
นี่ไงตามหาได้จากปลา
นั่นปลาย่างแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่แหละปลาที่ปุ๊กปิ๊กนะชอบกินรับรองได้เลยว่าถ้าเรามีปลาเยอะๆปุ๊กปิ๊กจะต้องมาอย่างแน่นอนเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เพกต้องเตรียมอาหารไปด้วยจำได้ว่ามีมันฝรั่งอบเหลืออยู่อีกประมาณ20นะ
ตัดสินใจจะออกไปตามหาปุ๊กปิ๊กใช่หรือเปล่า
ใช่ลองออกไปตามหาดูก็ได้ ครั้งก่อนจำได้ว่าตอนเราไปที่เหมืองอ่ะ พี่เอกเจอเหมือนกับ มีสิ่งก่อสร้างอยู่นะ
สิ่งก่อสร้างเหรอ
ใช่เป็นสิ่งก่อสร้างแต่ก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันน่ะ
เจอที่ไหนนะพี่ฝนจำไม่ได้แล้วนะ
ถ้าเราพายเรือออกจากอ่าวนี้ไป เราจะเจอกับเกาะเล็กเกาะน้อยเต็มไปหมดออกเดินทางกันดีกว่า
เกาะอย่างนั้นเหรอ
ใช่เกาะอ่าวลน
เกิดอะไรขึ้นนะ
เรือตกลงไปในน้ำ
เรือตกแล้วเราจะเก็บขึ้นมายังไง
เราก็จะต้องทำการทุบก่อน
ทุบเรือเหรอ
นี่ไงทุบเรือเดี๋ยวเพกลงไปเก็บเรือก่อนนะ
แย่แล้วเรือหล่นลงไปในน้ำ
ไม่เป็นไรน้ำที่นี่ไม่ลึกมาก เดี๋ยวออกเดินทางกันได้เลยพี่ฝน
ออกเดินทางไปตามหาปุ๊กปิ๊ก
จะเจอหรือเปล่านั้นพี่เอกไม่แน่ใจนะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราพายเรือตรงไป เราก็จะเจอทางออกไปที่อ่าวถ้าเลี้ยวขวาเราก็จะไปเจอกับเหมืองที่เราเคยไปขุดไว้แล้วก็ประตูเนเธอร์
พี่ฝนกำลังจำทางกลับบ้านเมื่อกี้บอกว่าตรงไปเลี้ยวขวาถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ทางกลับบ้านก็จะต้องตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย
ก็ใช่นะ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะไม่ออกอ่าวทางขวามือเราจะตรงไปออกที่สุดอ่าวทางซ้ายมือแล้วเป็นทะเลอีกที่หนึ่งด้วย
ทะเลถ้าเป็นทะเลแล้วก็เราจะจำทางกลับบ้านได้หรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ฝนถ้าเราจำทางกลับบ้านไม่ได้ เราก็ต้องพายมาเรื่อยๆตามที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยวก็เจอ
ตามที่ดวงอาทิตย์ขึ้นอย่างนั้นเหรอจริงด้วยบ้านเราอยู่ทางทิศเหนือ
บ้านเราอยู่ทางทิศตะวันออกถ้าเรามองดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์จะขึ้นหลังบ้านเราพอดี
จริงเหรอพี่เอกเก่งจังเลย
นะ น่าจะจริงอะนะ ไปไหนเนี่ย
ฮะเดี๋ยวก่อน เหมือนกับว่าจะเจออะไรบางอย่างนะ
เดี๋ยวก่อนรอด้วยรอด้วยพี่ฝนกระโดดลงไปเรือพี่เอกเนี่ยโครงเครงไปมา เจออะไร
ทางนี้ทางนี้
กำลังพายเรือไปพี่ฝนใจเย็น
ทางนี้เร็วเข้า
ไหนเจออะไร
เหมือนกับว่าจะเจออะไรบางอย่างเหมือนเป็นบ้านเลย
ไหนล่ะบ้านน่ะ
ข้างหน้านี่ไง
นำไปดูหน่อยสิพี่เอกเจอแต่หิมะแล้วก็ก้อนน้ำแข็ง
นี่ไงเป็นบ้าน
นี่น่ะเหรอบ้าน
ใช่เป็นบ้านแน่นอน
เดี๋ยวจริงด้วยพี่ฝนมีประตูด้วยนี่นะ
เห็นมั้ยบอกแล้วว่าจะต้องเป็นบ้าน
เดี๋ยวก่อนนะอันตรายหรือเปล่าระวังด้วย
เราจะต้องเดินไปแบบช้าๆแล้วก็เคาะประตูถามเขาว่ามีใครอยู่ที่บ้านหรือเปล่าคะ
เขาอาจจะมีคนที่ไม่ดีอยู่ในบ้านได้นะพี่ฝนต้องระวังนะ
สวัสดีค่ะมีใครอยู่ที่บ้านหรือเปล่าคะ
เหมียว
เดี๋ยวก่อน เหมือนได้ยินเสียง บางอย่าง
ไม่เห็นมีใครอยู่เลยอ่ะพี่ฝน
พี่ฝนได้ยินเสียงเหมือน เหมียว
เหมียว
นี่ไงจริงด้วย
ใครอยู่ข้างในกันน่ะ
เจอแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกเดินเข้าไปดูก่อนนะพี่ฝนข้างในมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะ
มาแล้วเข้าพวกเราเจอแล้ว
เจออะไรกันน่ะ
เปิดประตู
แล้วปิดประตูทำไมล่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วคนที่จะกินปลา
ไหน
แทนแทน
เดี๋ยวก่อนนี่ปุ๊กปิ๊กไม่ใช่เหรอ
ใช่ปุ๊กปิ๊กนั่นนายเหรอ
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ปุ๊กปิ๊กนี่ฉันเองนะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะมนุษย์
ปุ๊กปิ๊กนี่ฉันเองฉันมีปลาย่างมาฝากนายนะ
ไหนนะปลาย่างกันเหรออย่าเข้ามาผมมากันสองคนเลย
นี่ไงปลาย่างอยู่เนี่ยปลาย่างที่นายชอบมันนายจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ปุ๊กปิ๊กจริงๆเหรอพี่ฝน
ใช่นี่แหละปุ๊กปิ๊ก
อย่าเข้ามาฉันไม่กินปลาสุกแบบนี้
ปลาย่างไง
เปิดประตูฉันจะออก
จะออกไปไหนอะปุ๊กปิ๊กเอาเดี๋ยวก่อน พี่ฝนเผลอกินเข้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอกตกปลามาให้ใหม่อ้าวปุ๊กปิ๊กออกมาแล้ว
เดี๋ยวก่อน จะไปไหนปุ๊กปิ๊ก
ฉันจะอยู่ทำไมฉันก็ต้องไปอยู่แล้ว
นายจะไปไหนนายจำฉันไม่ได้เหรอ
งั้นพี่ฝนตามดูปุ๊กปิ๊กไว้ก่อนพี่เอกจะตกปลาให้ปุ๊กปิ๊กเอง
ปุ๊กปิ๊กนายจะไปไหนไกลนะแถวนี้อันตราย
ไม่มีปลาเลยเหรอเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายจะไปไหนรอฉันด้วย
ฉันจะไปไหนก็เรื่องของฉันฉันเป็นแมว
แต่ฉันเป็นพี่ฝนนะ
เป็นพี่ฝนแล้วไงฉันเป็นแมวนี่นะ
ก็เราเป็นเพื่อนกันน่ะ
ฉันไม่รู้จัก
นายไม่รู้จักฉันได้ไงงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาปลาให้นายกิน
พี่ฝนพี่เอกตกปลาได้แล้ว
ปุ๊กปิ๊กมาทางนี้แล้วเข้าพี่เอกตกปลาได้แล้ว
พี่ฝนเอาปลาให้ปุ๊กปิ๊กเร็วเข้า
นี่ฉันมีปลา
ปลากันเหรออย่าเข้ามานะ
นี่ไงปลา
ปลากันเหรออร่อยอร่อยไปดีกว่า
นายจะไปไหนของนาย
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กกินปลาไปแล้วแต่ปุ๊กปิ๊กหนีเรา
เหมือนกับว่าเขาจะยังไม่อิ่มนะเขาน่าจะหิวมากเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกตกปลาเพิ่มให้แล้วกันว่าแต่ว่ามีบ้านหรือนี่คือบ้านของปุ๊กปิ๊กอะ
เดี๋ยวก่อน ปุ๊กปิ๊กเข้าไปในบ้านแล้วนะ
เขาเดินกลับเข้าไปในบ้านเองงั้นเหรอ
ใช่เดินกลับเข้าไปในบ้านเองเหมือนกับว่าที่นี่น่าจะหนาวเกินไปเขาก็เลยกลับเข้าไปในบ้าน
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวจะมีซอมบี้ creeper แถม skeleton อีกเต็มไปหมดเลย
ปุ๊กปิ๊ก ฉันเองนะนายจำฉันไม่ได้เหรอ
อย่าเข้ามามนุษย์อย่าเข้ามา
ฉันคือพี่ฝนไง
แล้วไงฉันคือแมว
นายคือปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าปุ๊กปิ๊กเขาจะจำพวกเราไม่ได้นี่นะพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องมีปลามาเพิ่ม
ทำไมไม่มีปลาเลย ตกปลาไม่ได้เลยพี่ฝน
อากาศหนาวเกินไป
หรือว่านี่กลางคืนปลาเขาหลับ
ปลานอนหลับเหรอ
อ๋อตกน้ำ ตกไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราสามารถอยู่ที่นี่ก่อนได้ปลอดภัย
ลองเปลี่ยนที่ตกปลาดูดีไหม
เปลี่ยนที่ตกปลาเหรอก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน
เพียงมีแค่มันฝรั่งปุ๊กปิ๊กคงไม่น่าจะกินมันฝรั่งแน่นอน
ปุ๊กปิ๊กกินปลา
ฉันก็ต้องกินปลาดิฉันเป็นแมวอ่ะ
นายใจเย็นๆก่อนนะปุ๊กปิ๊กรออยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวฉันจะหาปลามาให้นาย
เมื่อไหร่พวกนายจะกลับไปกันเนี่ย
เราจะกลับบ้านไปพร้อมกัน
หมายความว่าไงกลับบ้านไปพร้อมกันอ่ะ
ก็ฉันมาตามหานายไง
จริงด้วยพวกเรามาตามหานายนะปุ๊กปิ๊ก แย่แล้วพี่ฝนตกปลาไม่ได้เลย
มีปลาออกมาหรือยัง
ไม่มีเลยทำไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตามหาต่อไป
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เป็นก้อนดิน เจาะที่ใหม่เรียบร้อยตกมาเลย
ตกปลาเร็วเข้า
เดี๋ยวปักไฟก่อนพี่ฝน ตอนนี้มืดมากแล้วจะมีซอมบี้อยู่หรือเปล่านะ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
เสียงอะไรกันเหรอ
ใครกำลังเดินมาก็ไม่รู้
หรือว่าจะเป็นซอมบี้ ปลาไม่ติดทำไงดี
ปลาเขายังไม่มากินอาหารเหรอ
อาจจะเป็นไปได้ที่เขาง่วงนอนเขาก็เลยนอนไปแล้ว รอก่อนนะปุ๊กปิ๊ก ได้แล้ว พี่ฝนเพียกตก คือว่าอันนี้คืออะไรนะไม่ใช่ปลานะ
ปุ๊กปิ๊กนายจะไปไหน
ฉันก็จะอยู่นี่บ้านฉันพวกนายออกไปได้แล้ว
เหมือนกับว่าปุ๊กปิ๊กเขาน่าจะหิวมากเลยนะ
ก็ใช่อะนะเขาน่าจะจำเราไม่ได้แย่แล้วพี่ฝนซอมบี้
ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้เดินมาทางพี่เอกพี่เอกตกปลาไม่ได้
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ที่นี่ก่อนนะข้างนอกมีซอมบี้เดี๋ยวพี่ฝนจะไปจัดการเอง
ฉันไม่ออกไปอยู่แล้วล่ะ
มาแล้ว
ไฟดับนะ
ปักไฟไว้แถวนี้ก่อนเร็วเข้าก่อนที่จะมี creeper มา
เมื่อกี้พี่เอกเจอ น่าจะเป็นปลานะ
ปลาอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าเขาเป็นปลาเป้าๆ
เร็วเข้า
ทำไงดีข้างหน้ามี skeleton ด้วยพี่ฝน
จริงด้วยมี skeleton อยู่ทำไงอ่ะ
แบบนี้ปุ๊กปิ๊กก็อันตรายแล้วดิ
ใช่
เขาเดินไปข้างหลังบ้านอ่ะ
เขาเดิน ถ้าอย่างนั้นไม่ได้การแล้ว พี่ฝนจะปกป้องทุกคนเอง
แย่แล้วเขามองเห็นพวกเรา
รีบเข้ากลับไปในบ้านเร็วเข้า
กลับไปในบ้านอะไรพี่ฝนหลบออกมา
กลับเข้าไปในบ้านเร็วเข้า
เพกได้ปลามาแล้ว
กลับเข้าบ้านเลย
นี่เพกมาช่วยแล้วเพกมาช่วยแล้ว
กลับเข้าบ้านเลยเร็วเข้า
พี่ฝนนั่นแหละกลับเข้าบ้าน
รีบกลับเข้าบ้านก่อนดีกว่า
กลับเข้าบ้านไปเลยพี่ฝนน่ะ
กลับเข้าบ้านไปแล้วตอนเนี้ย
นี่ปุ๊กปิ๊ก ทำไม นายถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ
จริงด้วยเมื่อกี้เนี่ยพวกเราตกใจหมดเลยนะ
เห็นแก่ที่พวกนายให้ปลาฉันกินนะจริงๆแล้วฉันอยู่ที่นี่มา นานมากแล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งนะ เลี้ยงฉันเอาไว้ แล้วตอนเนี้ยเขาออกไปแล้วเกิดพายุหิมะแล้วเขาก็ไม่กลับมานะ
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
ในกล่องไม่มีอาหารเลยอ่ะ
ฉันคิดว่า นายคงจะหิวมากแล้วที่สำคัญนะตอนนี้ข้างนอกมีแต่ monster เต็มไปหมดเลยนายควรจะกลับไปบ้านพร้อมกับพวกเรา
จะให้กลับไปพร้อมกับพวกนายงั้นเหรอ
ใช่กลับไปที่บ้านก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวฉันจะช่วยออกตามหาเพื่อนของนายให้ก็แล้วกันนะ
ก็ได้นะดีเหมือนกัน ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันตื่นขึ้นมานะเขาก็ดูแลฉันเลยนะ
จริงเหรอ
ฉันไม่รู้จักหรอกว่าเขาเป็นใครแต่เขาหาปลามาเลี้ยงฉันทุกวัน
ตกลงนายจำฉันได้หรือยังอะ
ฉันก็จำไม่ได้อยู่ดีอะ
เดี๋ยวก่อนสิปุ๊กปิ๊กนี่ฉันเองนะพี่ฝนน่ะ
แล้วจะไปไหนกันเนี่ย
กลับไปที่บ้านก่อนนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันตามไป
รีบกลับมาเร็วเข้ากลับไปที่บ้านก่อนตอนนี้เราอยู่ที่นี่น่าจะปลอดภัย คราวหน้าเราจะต้องออกตามหาเพื่อนของปุ๊กปิ๊กด้วยล่ะนะ
บ้านของพวกนายดูดีมากเลยนะ เดี๋ยวก่อน มีร้านขนมเค้กด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ร้านขนมเค้กฉันเปิดใหม่
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ปุ๊กปิ๊กต้องอยู่กับพวกเราที่นี่ไปก่อนนะ
ใช่
แล้วคราวหน้าพวกเราจะออกตามหาเพื่อนของนายให้เองนะปุ๊กปิ๊กนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฝากพวกนายด้วยนะช่วยตามหาเพื่อนของฉันให้ทีเขาหายไปหลายวันแล้วเนี่ย